Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now it's just
กราบสวัสดีหลังปีใหม่นะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมช่อง The Figner นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ลงเป็นเดือนเลยนะครับผมก็ไม่ใช่ผมหายไปไหนหรอกครับคือไม่มีคอนเทนต์ทำนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ มากับเพื่อนผมนะครับผมก็แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า ผมชื่อดอยนะครับ
อ๋อโอเคครับผมซาบซึ้งมากและตึงใจมากนะครับผมก็วันนี้เป็นคอนเทนต์อ่ะ เปิด อ่าฟูฟูนักเตะ นะครับผมก็ที่ผมได้มาจาก matchday แล้วก็ ที่เล่นในสัปดาห์นี้นะครับที่มานะครับผมก็บอลเงินทั้งหมดสิบเอ็ดนะครับโอ้โหแล้วก็บอล บอลทองอีกสิบหกนะครับผม ก็ก็คือประมาณว่าคือเปิดเปิดเอานักเตะที่เปิดได้มาฟูลนะครับผมคือมาจัดใส่ทีมและจัดใส่ทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาโอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวโอ้ย มันจะครบไหมวะ อ่ะตัวแรกก่อนนะเปิดเปิดเปิดประเดิมนะคือถ้าผมเปิดได้ตัวไหนก็คือใช้ตัวนั้นนะครับเปิดบอลมันแรกโอ้โห เมสซี่โรลี่โอ้ยเมสซี่โรลี่ ถูกไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอา ตามเอาเอาเพื่อนจัดดิจัดดิ
อ่าไป
กดข้ามไหมกดข้ามไหม ปั๊บ เฮ้ยทำไมมันมาแต่อิตาลีเลยวะเฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆนะเว้ย
<laughs> เดี๋ยวให้ฟูอิตาลีก็
เฮ้ยฟูอิตาลีโอ้วะลีกลีกลีกอะอะไรวะ ไอลีกลีกอะไรนะไอลีกอันเนี้ยอิตาลีอะ
ลีเอิงว่า
ไม่ใช่ลีกเออนะฝรั่งเศสมั่วแล้ว
ว่าไม่รู้จำไม่ได้
เออโอเคนะครับผมแล้วนะก็สลับกันเปิดไปนะครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยมินามิโนะว่ะเฮ้ย
มินามิโนะก็มา
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตามมึงก็เอา
อ่า
เมื่อกี้ได้มินามิโนะเฉยว่ะ
มินามิโนะมาแล้วต่อไป
ข้ามไหมข้ามไหม
ต่อไปตัวอะไร
ข้ามข้ามข้ามพวกความเฮ้ย
ใคร
ไม่รู้จัก
มันคือใครครับมันคือใคร
คือเป็นงั้นแหละว่ากูไม่รู้จักว่ะ อ่าโอเคแต่ผมนะครับ คนละทีสองทีไปกดมาจากวันนี้เฮ้ย โอ้โห ปาวา เฮ้ย
สแต็กเยอะอยู่นะครับเนี่ยแปดสามไปบอลทองด้วย
เฮ้ยก็ เฮ้ยโบคาจูเนียร์ว่ะเอาเรื่องนะใช่ไหมเปิดมาเมื่อกี้
อ่าตอนนี้บอลทองไหมทองไหม
ปั๊บ
ไม่ทอง
ฟิลเตอร์ว่ะ
เมื่อประตูมาเยอะเอง
โอ้มือประตูมาสองแล้วนะเว้ย โอ้ มันจะครบทีมไหมวะเซนเตอร์แบ็กก็ยังไม่มาเลย อ่ะพูดซึบมาปั๊บเร็วมันจะครบทีมไหมวะเซนเตอร์แบ็กก็ยังไม่มาเลย อ่ะพูดซึบมาปั๊บเร็วโอ้โห โบเย่ว่ะ ไม่รู้ไม่รู้อ่านมั่วนะ <laughs> อ่านมั่วนะขอดิ สลับกัน เปิดดิ
อ่าอ่าหก
สลับกันเปิดไป เฮ้ย
เฮ้ยบอลดำเฮ้ยทองอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ คอน คอนดก เบียร์ฮะคอนดกเบียร์อ๋อแบบกระดกเบียร์ประมาณนี้
<laughs>
ข้ามไหมข้ามเลย อีอิเมอร์สันโอ้ไม่ใช่แล้วคนละสั้นเนี่ยคนละอิเมอร์สันกูนึกว่าอยู่เชลซีโอ้ โอ้
เล่นแบ็ค
เซวิล่าว่ะ
และแบ็คขวาเหมือนกันด้วย
เซวิล่า
ได้แบ็คซ้าย
อ่ะ ตามมึงคิดไหมวะเพื่อตากู
ตามมึง
อ้าวกดเลยกู <laughs> จำไม่ได้แล้วเปิดไปเปิดมา
เปิดไปเรื่อย
เฮ้ย ทีมอะไรไม่รู้จักว่ะ
ๆโรเมโร
ต่อไปก็ อ่ะผมก่อนแล้วกันนะครับ โอเค กดข้ามเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเออโอ้ฟรีเจนเลย <laughs> เวลาครับได้เซนเตอร์แบ็กตัวหนึ่งแล้วนะครับผม โอเค ตามเพื่อน อย่าดิ
อ่ะจัดไป ต่ออะไรมาอีก
ข้ามไหมข้ามไหม ครับ เฮ้ยวิลสันว่ะเฮ้ยเฮ้ยนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลรู้จักรู้จัก
กองหน้ามาแล้วหน้าเป้า
วิลสัน หน้าเป้ามาว่ะ ว่าจะได้บอลดำไหมวะเพื่อน โอ้สิบสี่สิบหกเลยนะเว้ย
อาจจะได้อาจจะได้
เฮ้ย อตาลันต้าว่ะ ปะ เพื่อน โก โกเซนนะ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกว่ะ มา
<laughs>
ตามมาเพื่อน ข้ามไหมข้ามไหมดูดูข้ามดูดูจังหวะนี้
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยบาเยิร์นเฮ้ยบัวเต็งโอ้โห
บัวเต็งก็มาครับวันนี้
หืมกูลงบัวเต็งครับ โอ้โหภูมิใจมาก นะ ต่อไปนะผมนะครับ โอเค กดข้ามในจังหวะนี้แล้วแบบ เพื่อนได้ยิงประตูอีกแล้ว
เมื่อตัว
ตาโกซ่าว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอู้
เฮ้ย บัวเต็นครับ
เมอร์เตนว่ะโอ้โห
นาโปลีบอลดำก็มา
บอลดำมาครับท่านผู้ชม โอ้โหนาโปลีครับ เฮ้ยเมื่อกี้ยังเปิดใช่ไหมวะ โอเคครับ
ใช่ เมื่อกี้มึงมึงเปิด
นะ ขอขอดูสักก็อ้าว
ตอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี้
เฮ้ยอังกฤษว่ะอังกฤษว่ะ
อังกฤษ บอลดำเปล่าบอลดำ
บอลดำเป้า ฮึบ
เฮ้ย
ลิเวอร์พูล
แมนยูมาติป
เฮ้ยเอ็นยูหรือลิเวอร์พูลวะ
ลิเวอร์พูล ไม่ใช่ละทีมอะไรวะ
เกตาลิเวอร์พูลบอกแล้วเกตาว่ะอ๋อ อ่ะ เปิดสองเลยนั่นเปิดสองเลยเมื่อกี้กู
ปิดท้ายปิดท้าย ขอดูประเทศหน่อยประเทศอะไรลุ้นลุ้น มีลุ้นไหม
เอ้ยอังกฤษว่ะ
อังกฤษอยู่แล้วครับ
อังกฤษอีกแล้วครับอังกฤษอังกฤษ
เชลซีเปล่า อาร์นอนครับ
อาร์เซนอลว่ะ
อานอนตัวอะไรวะ
เบอร์เก้า
สห้า
เฮ้ย ลาคาเซ็ต
ราคาเซ็ตครับราคาเซ็ตก็มา
โอ้ลาคาเซ็ตว่ะโอ้โห กองล่างมาอีกแล้ววะ เฮ้ยกองล่างกี่ตัวแล้ววะ แต่ว่าน่าจะใช้เมอร์เตนเดี๋ยวค่อยขยับตำแหน่งแล้ว
ได้อะไร
ดูเทไหมกดครับ
นะครับตาท้ายลองดูกัน
เฮ้ย มาที่
อาจจะเกลือปะเป้
ลีกเอิงครับลีกเอิง เฮ้ย
ใครวะ
แรมซี่ เอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะแรมแรม
บาลาโตลี่เปล่า
ทีมอะไรละแรมแรมสักอย่างไงจำไม่ได้ครับ
บาลาโตลี่เปล่า
อ๋อ
ใครวะ
โอ้โหประเทศเฮ้ยประเทศเดียวกันกับกีตาร์เลยโอ้โหกองหน้าเลย อ่ะ เปิดดิเพื่อน เปิดดิเปิดดิ เป็นหวัดนะครับต้องออกไปเรื่อยครับผม สบายครับอากาศหนาวเฮ้ย มาที่ อิตาลีโดเบาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันดำ
เฮ้ยโอ้ดีเซโก้กูรู้เลยดีเซโก้โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยใช่ไหมวะ ใช่แหละจริงๆมีตัวเดียวแหละในโรม่าจริงๆนั่นไงว่าแล้วไงโอ้โหดีเซโก้ครับ
ดีเซโก้
เฮ้ยมากี่ตัวรอบมันดำอ่ะสองใช่ไหม
สองตัว
เมอร์เตนหนึ่งแล้วก็ดีเซโก้เมื่อกี้ จัดเลยอ่ะให้เปิด
ต้องมาจากนี้
ปั๊บ อะไรวะ
ไม่รู้จัก
คาเบลล่าวะ ต้องมีสูตรบ้างอ่ะกด กด
เล่นตูดเล่นตูด
กดกดกดเลยมันมันมันเป็นสูตรครับมันเป็นสูตรแล้วกดข้ามจังหวะนี้ลูก
เป็น
ฟาเบียนหลุยอ๋อ นาโปลีแล้ว
<laughs> นาโปลีสงสัยฟูนาโปลีวันนี้แหละ
นาโปลี โอ้
ได้ฟูนาโปลีก็วันนี้แหละ
ครึ่งนาโปลีครึ่งอิตาลีอ่ะ มิลิก
เฮ้ย
เฮ้ยมิลิกอุ้ยนาโปลีอีกแล้วไม่น่าทวงเลยว่ะเอาจริงๆไม่น่าทวงเลยว่ะ
<laughs>
โอ้ผมไม่น่าทวงเลยครับ ขอดูประเทศหน่อยแล้วกันนะครับตานี้ รอบนี้ ไปที่ อิตาลีอีกแล้วเห็นไหมนาโปลี
บุฟฟอนมาไหม
โอ้ยไม่ใช่นาโปลีป่ะตอนนี้
ยากอยู่นะตัวอะไรวะ
อืมตัวอะไรวะ
กาเซ่เปล่า
เดกอสเซ่เหรอ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ย คาซิโต้วะ คลาซิโต้
ใครครับเนี่ย
แบ็คแบ็คซ้ายได้แบ็คซ้ายแล้ว โอ้ถ้าคือถ้าถ้าผมไม่ถ้าไม่ครบทีมอ่ะ ก็คือ ผมจะเอาบอลทองนะครับผมผมเอาไม่เกินบอลทองนะครับผมเพื่อจะเป็นการแบบเอ้ยไม่โกงนะ โอ้
อิตาลี
อิตาลีอีกแล้วว่ะ
ใครทำนี้ เฮ้ย
ถ้าโดมานะจะ
มือ
เฮ้ยอาตาลันตา
งูใหญ่
หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้ มีซ้ำด้วยโอ้โห ปิดท้ายครับปิดท้าย
ปิดท้าย ปิดท้ายตัวอะไรมาเดอะบอยด้วย ไม่ใช่มันรวม
อืม ใช่ใช่
มันรวมแพ็คเยอะ
เปิดดีกว่าวะเพื่อน จัดเลย
ไหนตัวอะไรไหนตัวอะไร
เออกูขอเป็นแบ็คขวาแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ กองกลางเรามีเอ้ยโอ้โหข้ามเลยกู
เฮ้ย สุดเลยจอตาท้าย
ข้ามเลย โอ้โหประเทศอะไรวะ <laughs> เซนเตอร์แบ็กด้วยโอเคนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย ผมจะเป็น เอาเป็น เอ่อ แท็กติกไงดีวะ เออ คือแบบแผนนี้
เดี๋ยว ติดเหรอ
มีเสียงจิ้งหรีดด้วย โอ้โห สุดยอด
<laughs>
โอ้
มีภาษาที่
โอเค นะครับผม ผมจะกดมาที่ เอ่อ นักเตะที่ได้เมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดก็นี่ ก็จับใส่เลยแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เล่นแท็กติกไง เอาเป็นแบบ เอ่อ เล่นชัวร์ด้วยไง
เล่นติดเหรอเล่น
ใช่ใช่
น่าคล้ายๆอารมณ์เล่นแบบ สวนเร็วอะเล่นสวนเร็วอะ
อ๋อโอเค อันนี้ส่วนมันเป็นแผนสวนเร็วนะเว้ย ผมจะเล่นใน standard นะครับผมก็คือ rank นะครับ แน่นอนว่า rank ผมผ่านขึ้นอยู่แล้วครับ กดเลยแล้วกันนะครับผม แม่ เจอ แปดร้อยว่ะเพื่อน อุ้ย แล้วเน็ตจังหวะนี้ โอ้ ไม่ฟิตว่ะ เฮ้ย ฟาเบียนหลุยฟิตพอดีเลย โอเค นะครับ เฮ้ย โปรเต็งไม่ฟิตเหรอ เอาไง ไม่เป็นไรหรอกนะ คือแบบ ยังเหลืองอยู่ โอ้ ดูดิครับ แน่นอนว่าเขาฟีเจอร์เกือบเต็มทีมครับ เปโดด้วย โอ้ เริ่มใช้เกมครับอ๋อ เป็นเม่นลุยครับ อาทิ บาวัน ไม่รู้อ่านถูกเปล่าครับ ต้องขอไปจริงๆครับ มีบอเต็กเซโก้ เห็นลูกนี้แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห ไปติดฉลับครับ โอ้โห แม่ใจจังหวะแรกครับ บัวเต็งแล้วโยนยาวมา เอาแล้ว แล้วจังหวะนี้หลุดไหม เอาแล้ว หลุดมาครับ จังหวะนี้ มาที่เมอร์เต็นลูกเรียบร้อย โอ้โห แม่ลูกนี้ครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์จนได้ครับ เมอร์เต็นครับ แม่เป็นลูกเปิดยาวของ ยูโรโบเต็งครับ โอ้ไม่ให้ดูไฮไลท์เลยนะครับ ฟาเบกัสมาครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ ใช่จริงๆนะครับ ตาผมก็ลายต้องขอไป โอ้ ลงมาลูกนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บาดเสียวหน้านายเนี่ย โอ้ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ผมก็เกือบโดนเหมือนกันครับจังหวะนี้ คาร์ลซิโต้ครับ ต้องหมุนคืนมาให้สตาร์โคซ่าครับ น่าจะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วครับ โอ้โห แม่ มาถึงหรือเปล่าไม่เบียดมีสู้เฮกเตอร์เบเยรินแล้วมาที่บอตติงแล้ว โอ้โห ลูกนี้ลาคาเซ็ต ลาคาเซ็ต ลาคาเซ็ต โอ้โห โอ้โห เมื่อเต้น มีนามิโนลูกนี้ แม่เมื่อกี้โอ้ผมเสียดายครับโอ้โหชนเสา โอ้โห ไหลแน่นอนโอ้โหนั่นไง สกัดไว้ก่อนครับแล้วก็ได้เขาได้ฟาวล์นะครับ คือสิ่งที่เข้ามาดูโอ้ยตักเตือนเลยครับไปเหยียบนิ้วโปรตีนเขานะครับ โอ้เหยียบตีนยิงเลย เหยียบตีนจริงเลย ที่ตีตัดบอลดีมากครับ บูโน่เฟอร์นันเดส เฟอร์นันเดสไม่เอาแล้วค้างไปเลยจังหวะนี้เดมเบเล่เดมเบเล่ โอ้โดนจนได้ครับ อ่า
でもありませんからね。それを確実にものにできた方が最終的に勝者となるんでしょうね。
เอาแล้ว ไปเป็นหลุย แล้วมาที่ บอลแล้วก็ได้บอลเลยครับ แม่ลูกนี้ครับ เปิดมาที่เมอร์เตนโอ้ลูกเอาลูกเรียบร้อยเลยครับ อ้าว โอ้เป็นการแม่โบงเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหยิงก็กัดซะเหลือเกินครับแม่นึกว่าตบหัวทีเดียวครับ
これはちょっと予想外の展開ですよね。
แม่ดูจังหวะนี้ครับ เอาวันครับแม่โมงลูกนี้โอ้โห
今のプレーですがうーん、でもまあ形はどうあれいってんは取れましたね。
โมงได้สวยจริงๆครับไม่ถึงเขาโผงให้มือประตูครับคือเป็นการแบบ กดส่งให้มือประตูอะไรเนี่ยแล้วเขาทูเกมครับ ที่คาสิโต
ホーム側としてはこのまま終わりたいですよね。
คาสิโตไม่ ถึงลาซันครับ
ホイッスルはまだかまだかという気持ちでしょう。
ไม่เริ่มหมดเวลาครับโอ้โหแม่ผมก็ชนะไปครับ
主審時計を見ながら長いホイッスル。に対いち、
อีกทีนึงแล้วกันนะครับผม
いってん差で勝利。
โอเคครับเจอแล้วครับแม่
このスタジアムで今日はどんなゲームになるのでしょうか。
ตัดมาตอนเข้าเกมมาเลยแล้วกันเจอแรงเก้าร้อยครับตอนนี้
さあ
บอลลงอย่างนี้โอ้โหสุดยอด แล้วกั้นท่อน ทุยท่อนเหมือนกันโอ้ อุ้ยแล้วโอ้โหลูกนี้เฮ้ย
おっと
โอ้โหโดนเลยครับแม่ ลูกนี้ โดนจนได้ครับ โดนจนได้ครับ
これもう少しゲームを動かすならハードなプレッシャーをかけていった方がいいんですけどね。
อะไรดักโอ้โหลูกนี้เหลืองแน่นอนครับ เหลืองแน่นอน
これからシュートで終わるイメージを持って
โอ้โห
ね。
ชีเย็ก จังหวะนี้พี่ไก่ โอ้โห โดนสองศูนย์ โอ้ หนึ่งสองนั่นไงโอ้โหหนึ่งสองหนึ่งครับ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วครับโอ้โห ลงคลองแล้วครับลงคลอง โอ้แฮตทริกเลย โอ้ ไม่ได้แล้วต้องแก้มือครับเกมครับเกม ผมไปดูทีมเข้ามาแล้ว ก็ฟูนเขาของทีมครับ คนดู คุณผู้ชม โอ้เขาจะถ้าถ้าขยามผมเกินไปแล้ว
よろしくお願いします。
นี่ไงเราโอ้โห เมือเต็นลูกนี้เมือเต็นโอ้โห นี่เกือบครับโอ้โห เมือเต็นจังหวะแรกครับโอ้โห เดี๋ยวเปิดมุมครับ
てしまったなっていう感じでしょうけどもね。
เมอร์เตน อู้ยเปิดไปไหนนี่ลูก
こうしっかり狙っていったっていうのは評価できますよね。
โอ้ ผมว่าผมเปิดไปแรงมากเลยนะ จนถึงแค่เสาแรกเอาเร็วจังหวะนี้ลูกตันลูกนี้ โอ้ โอ้กดผิดครับเมื่อกี้อ่า มินามิโนะเมอร์เตนขอบอลลูกนี้แล้วทะลุหรือเปล่า
南野からメルテンス。
เมอร์เตนลูกนี้โอ้โหมันเหนียวอย่างวะเนี่ยเฮ้ย
すごい反応を見せました。いや、今のは決められてもおかしくないですよね。
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้คนท่านผู้ชมครับแม่
ナイスセーブですね。
เมอร์เตนผมยิงไม่คม
このピンチよく防ぎました。
หรือว่ามือประตูเขาเหนียวกันเนี่ยครับ
コーナーキックにほんめ、バルセロナはまだありません。
นี่เสาแรกเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย โคตรเหนียวเลยครับ
調子でいけばゴールも
ดีฟาเบียนลุยครับ
じゃないでしょうかね。そうですね。
เบียนลุยเห็นดีเซโก้แล้ว
ギルー狙ったボール。
ยกมาจังหวะนี้
さあ来たか。
อุ้ยเรียบครับโอ้โหเรียบร้อย โอ้ ลูกไม่น่าเข้าผมก็คิดว่าเอ้ย ลูกนี้ไม่น่าเข้า เข้าเฉยโอ้โห อึ๊บโอ้
おいよ。ここで前を向けるか。
เฮ้ยเฮ้ย ลูกนี้
裏へ届くか。
เฮ้ย
ここで一
อุ้ยเกือบแม่ดีเบียดเบียดไม่ทันครับ ทีมเมอร์เตนดีเซโก้ ดีเซโก้ลูกนี้ซัดโอ้โหติดเซฟอีกแล้ว เฮ้ย บอลขาวหรือหรือบอลดำครับเนี่ยเซฟแบบนี้นะครับ คือแบบถึงจะเซฟไม่ติดมือแต่ว่าเหนียวมากเลยนะ คาซิโต้เปิดมาลูกนี้ใส่โคกอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
南野から右サイド。
อุ้ยนี่เห็นไหมครับผมชอบกดผิดนะเวลา คาซิโต้เปิดมามินามิโนะได้โคกลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห อ่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับมินามิโนะครับ ทาคุมิมินามิโนะ คาซิโต้ครับ โอ้โหโบยี่โอ้โห โอ้โหแล้วจบเกมครับ
そして今、試合終了。
สองศูนย์ครับสองศูนย์
に対ゼロ。
อ่าก็
見事勝ちました。
ถือว่าแบบเจอเพชรตมอยู่พอประมาณนะครับผม
さて北澤さん、試合をご覧になっての。
ก็ ค่อนข้างพอใจนะครับเมอร์เตนกับเอ่อ เอ่ออะไรวะ เอ่อคาซิโต้หรือเปล่าประมาณไคซิโต้ประมาณนี้นะครับผมก็เป็น นี่ครับ ใช่ไหมวะคริซิโต้คริซิโต้ประมาณนี้นะครับใครอ่านผิดเอ้ยไม่ใครอ่านถูกนะ มาบอกหน่อยนะนี่ครับเมอร์เตนนะครับนาโปลีนะ ชื่อหน้าผมไม่รู้ครับดีจุดนะครับดีโอนะครับ เมอร์เตนก็ฟิบินหลุยนี่ครับ ที่ผมบอกนะคือเล่นดีนะครับ ผมไม่ได้อวยนาโปลีนะ ดีจริงครับดูดิโอ้ย โอ้ยทำไมผมรู้สึกมันเร็ววะผมคิดไปเองใช่ไหม สปีดเจ็ดหกเอง แต่มันเร็วนะครับกระชากที่ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมดูเมอร์เตนนะครับแม่ผมต้องปั้นต่ออยู่เบลเยียมด้วยอู้ ถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งมากเลยครับแต่ว่าตัวเตี้ยนิดนึงนะครับ อุ้ยร้อยหกเก้าโอ้โหเที่ยวผมเยอะ โอ้โห นี่เล่นได้หลายตำแหน่งมากเลยครับโอ้โห การเล่นเลี้ยงบอลแปดเจ็ดอันนี้ยังไม่อัพนะครับยังไม่อัพ อู้สปีดต้นโอ้โห เก้าสิบนะครับ Balance แปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็ stamina เจ็ดเจ็ดค่อนข้างแบบ เล่นได้ ไม่เล่นได้ไม่ไม่ค่อยดีข้างซ้ายไม่ค่อยดีนะครับ เปล่าทางล่างใช่ใช่ใช่ครับข้างซ้ายไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะครับเล่นข้างซ้ายก็พอยิงได้นะครับ skill ปั่นก็มีนะครับ skill ส่ง ไม่เป็นตัวริมเส้นมากกว่านะเมอร์ตินนะครับเหมือนเป็นตัวจ่ายนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผมก็เพื่อนผมมันน่าจะไปนอนแล้วนะครับ โอเคก็ เอาไว้คราวหน้านะผมจะมาเปิดแพ็คบาเยิร์นนะครับผม ในวันจันทร์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลา เปิดไหมผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
バイバイ。
あ。